สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอาโดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ VTuber สาวถูกลักพาตัวไปเป็นทาส part ที่ 2 ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเกริ่นก่อนครับว่า หลังจากที่ผมได้ทำการอัปโหลดคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้น ก็ได้มีการอัปเดตข่าวที่ทำเอาช็อกวงการ VTuber ของจีนกันเลยทีเดียว และก่อนที่คุณผู้ชมบางคนจะสับสนไปมากกว่านี้ ผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงถึง part ที่ 1 กันแบบสั้นๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้รับชมในส่วนของ part แรก ก็สามารถฟังสรุปแบบย่อได้เลยในคลิปนี้ ย้อนกลับไปในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา VTuber ชาวจีนที่มีชื่อว่าโปลิน ได้ทำการไลฟ์สดชี้แจงประเด็นสำคัญ บอกเล่าเรื่องราวที่สุดแสนจะเลวร้ายของเธอ ว่าตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่เธอได้หายตัวไปนั้น เธอได้ถูกลักพาตัวไปขายเป็นทาสให้กับป้าคนหนึ่ง ก่อนที่ในเวลาต่อมา เธอจะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนสามารถหนีรอดออกมาได้สำเร็จ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะทราบรายละเอียดในส่วนนี้กันแบบเจาะลึก ผมก็ได้ทำการแนบลิงก์ part แรกเอาไว้ให้แล้ว คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปรับชมในส่วนนั้นกันได้เลย กลับมาที่ข่าวการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นนี้ เพราะทันทีที่เรื่องราวของเธอที่ถูกเผยแพร่กระจายไปในโลกของอินเทอร์เน็ต เหล่าบรรดาผู้คนในโซเชียลต่างก็ออกมาแสดงความเห็นใจ อีกทั้งยังประณามกลุ่มของนายหน้าพ่อค้ามนุษย์ ที่มักจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการลักพาตัวเด็กสาวไปขายอยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าทางต้นสังกัดของโปลินที่มีชื่อว่าโมฟูเอฟได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยระบุว่าเมื่อเวลา 17:05 น.ช่วงเย็นของวันที่ 21 พฤษภาคม ปีค.ศ. 2022 บัญชีผู้ใช้โปลินได้ปล่อยวิดีโอเรื่องที่ฉันหายตัวไปครึ่งปี และการถูกลักพาตัวไปขาย หลังจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบว่าเนื้อหาเหล่านี้ไม่เป็นความจริง เป็นการหาผลประโยชน์และสร้างผลเสียต่อสังคม จึงขออนุญาตชี้แจงเพื่อหักล้างข่าวลือนี้ด้วยความเคารพและนับถือ แน่นอนว่าหลังจากที่ข้อความนี้ถูกปล่อยออกไป ลมก็เปลี่ยนทิศในทันที พร้อมกับพบว่าบัญชีของโปลินในปีลี่ปีลี่นั้น ได้ถูกลบและทำลายหลักฐานทุกอย่างออกไปจนหมดเกลี้ยง ชาวเน็ตหลายคนตั้งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันต่อบน Twitter ช่วยกันปั่นแฮชแท็กจนติดเทรนด์ในที่สุด เรียกได้ว่าขุดคุยหาข้อมูลทุกอย่างเพื่อหาความจริง ชาวเน็ตปริศนารายหนึ่งได้ออกมาชี้แจงว่า แท้ที่จริงแล้วโปลินเป็นเด็กผู้ชายที่ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงเป็นเด็กผู้หญิง สันนิษฐานว่าสาเหตุที่เขาโกหกเรื่องที่หายไปกว่าครึ่งปีนั้น น่าจะเป็นการเรียกร้องความสนใจ โดยแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนรู้สึกสงสาร แต่ในทางกลับกันชาวเน็ตอีกกลุ่มกลับไม่เชื่อที่ต้นสังกัดออกมาแถลง พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นการปกปิดข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลจีน เล่ามาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตพูดเสริมนิดนึงครับว่า ชาวจีนจำนวนไม่น้อยเลย เชื่อว่าพวกเขาถูกรัฐบาลปิดหูปิดตาในหลายๆเรื่องมาโดยตลอด และนี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งเคส ที่โปลินอาจจะถูกจัดฉากให้กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะก็เป็นได้ เล่ามาถึงตรงนี้ผมเองก็ยังไม่สามารถสรุปหาข้อเท็จจริงได้เช่นกัน เพราะไม่ว่าจะเป็นการปิดข่าวจากทางภาครัฐ ขบวนการค้ามนุษย์ หรือการโกหกเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง มันก็เป็นอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้กับสังคมในยุคนี้จริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราว VTuber สาว ถูกลักพาตัวไปเป็นทาส part ที่ 2 หลังจากที่คุณผู้ชมรับชมคลิปนี้จบแล้ว คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าเรื่องถัดไป และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของช่องย้อนหลังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ